สวัสดีครับนี่ก็มากรีดยางนะครับ นี่ก็ถือว่า อากาศหนาวนะครับ ยางพาราก็ถือว่าไหล นะครับ ตอนนี้จะมีความพิเศษอยู่ก็คือ เวลากรีดเสร็จแล้วก็ยัง มี ยางไหลมาเยอะเลยนะ ตอนนี้แห้งแล้วนะ แต่ละสวนนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสักต้นสองต้นสามต้นหรือหลายต้นนะครับ ที่จะเป็นไฮไลท์ของสวนนะครับ ก็คือจะมีการ ไหลของน้ำยางนะครับ ที่เยอะ เยอะพอสมควรครับอันนี้ก็ กรีดประมาณ4มีดนะครับ กรีดประมาณ4มีดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เยอะมากครับ ก็จะเป็นบางต้นนะครับ ไม่ทุกต้นนะครับ เป็นบางต้น แต่ละสวนก็จะมีแต่อยู่ประมาณ ต้นสองต้นนะที่เยอะกว่าเพื่อนนะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าเยอะออกเยอะมากนะครับต้นนี้ เก็บบรรยากาศให้ชมครับ แล้วก็ต้นก็ อยู่บริเวณ ริมถนนนะครับ ถนน ไปสวนไปไร่นะครับ ก็อาจจะเป็น ทำให้น้ำยางไหลดีนะครับวันนี้ก็ว่ากรีดยางแต่เช้าครับวันนี้ เก็บบรรยากาศหน้าหนาวมาชมครับ วันนี้ก็เพิ่งรีบกรีด นะครับก็ไหล อากาศหนาวครับ น้ำยางก็จะไหลดีหน่อยนะครับ โอเคครับเก็บบรรยากาศมาชมครับ สวัสดีครับ